ใครที่มีข้อตกลงในคดีครอบครัวบนศาลแล้วนะครับ แล้วฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่ทำตามข้อตกลง เราก็ต้องให้ทนายเนี่ยยื่นคำร้องเพื่อขอให้ศาลเนี่ยไต่สวนว่าฝ่ายตรงข้ามทำตามข้อตกลงหรือเปล่า เพื่อ ให้ศาลเนี่ยบังคับอำนาจการปกครองเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ กระทำการในการไต่สวนถ้าได้ความว่าผิดสัญญากันจริงๆเนี่ยศาลท่านก็สามารถที่จะมีคำสั่งใหม่ หรือทำข้อตกลงใหม่เพิ่มเติมได้ครับ ยังไงใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องลูกการดูแลการแย่งสิทธิ์อะไรประมาณนี้ ถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับไม่รักษาคำพูดเนี่ยก็ปรึกษาทนายเจ้าของคดีนะครับว่า สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่ถ้าใครติดขัดขั้นตอนไหนแล้วอยากได้คำปรึกษาเบื้องต้นนะครับ แก้ไขปัญหาเบื้องต้น ทนายกรยินดีให้คำปรึกษาเบื้องต้นนะครับฟรีลองโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง แต่ถ้าเกิดรอได้นะครับก็แชทได้ครับ แต่ว่าทนายกรก็อาจจะตอบช้านิดนึงนะครับ ทีนี้ใครที่ถามตอบแชทมา ถ้าทนายกรบอกให้โทรรบกวนโทรนะครับ เพราะบางอันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะพิมพ์ข้อความและอธิบายให้ให้กับคนที่สอบถามมาเข้าใจได้ ไม่ใช่ทนายอยากให้เสียตังค์เนาะอยากไม่ใช่ว่าอยากให้เสียตังค่าโทรศัพท์เพียงแต่ว่าบางทีการพิมพ์ข้อความเนี่ยมันไม่สามารถตอบคำถามได้จริงๆครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ยังไงถ้าชอบใจในคลิปนี้ก็ฝากกดหัวใจแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ